สวัสดีครับ พบกับผม Sran_U Channel นะครับ วันนี้ผมก็มา solo rank กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าซิลนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สำหรับเกมนี้ผมมาเล่นเป็นตำแหน่งของ jungle นะครับ ผมจะฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่ carry เราอยู่บนนะ เกมนี้น่าจะสบายนะครับ เพราะว่า carry เขาเป็น Joker นะครับ Joker นี่เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าไม่ชอบ mage มากเลยนะครับ โดยเฉพาะป่าถ้าเป็นป่าเป็น mage อย่างนี้ก็คือจะแพ้ทางมากนะครับ เราหยิบมาแก้เกมของ Joker นะครับ ต้นเกมก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฟาร์ม2กองนะครับ
ถอย
ตีครบ stack แล้วก็เก็บนะครับ วิธีเก็บ stack ของซิลก็ง่ายๆนะครับปา skill 1 skill 2ให้โดนก็สามารถเก็บ stack ได้นะครับ ถ้าเราเก็บ stack ได้ skill 2ก็จะรี cooldown นะครับ
ถอย
เฮ้ยไหวป่ะเพื่อน มาช่วยเพื่อนก่อนครับ เฮ้ยมี2คนนะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปก่อนเพื่อน
ถอย
ถ้าเลดเขาไม่มาช่วยเมื่อกี้ผมจะน่าจะฆ่าได้นะครับ เลือดเราน้อยนะ ไม่เป็นไรครับ ฟาร์มไปก่อน เรายังกลับบ้านไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องฟาร์ม buff ให้เสร็จก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะฟาร์มช้านะครับเวลช้าเงินช้าด้วย ผมก็เลือกที่จะไม่เก็บไม่กลับบ้านนะ โอเคเอาเปล่า
ถอย
ได้นะได้นะมันเข้าแล้วเพื่อน
เอนนิด
สวย
เลือดเหลือน้อยแล้ว
โอเคได้อยู่ครับ เกือบตายนะ ไม่ไหวแล้วผมต้องกลับก่อน แต่บอลโดนแล้วนะ โดนแกงด้วย support กับ mage เราเพิ่งขึ้นไปนะครับ หลังเกมก็เป็นตัวหนึ่งที่แรงมากนะครับ ยอนน่ะ น่าจะแบกได้อยู่นะ ถ้าเขายืนได้ดี ก็เป็นตัวหนึ่งที่แรงยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แค่เล่นยากขึ้นนิดหน่อย มันก็แล้วแต่คนจะเล่นนะครับ บางคนก็ชอบเล่นไง เฮ้ยมันดักอยู่นั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมวยนี่มันลึกเกินไปแล้วนะเพื่อนมันลึกเกินไปแล้วนะ แตกไปสิครับเฮ้ยต่อได้เปล่า มันอยู่ไกลนะ มันจะเอาวะมันจะเอาวะ Joker ไม่มี ulti นะครับมันว่าไงเพื่อนulti ไปทางนั้นก็สวยดี ตายโอ้ skill หนึ่งไม่ทันนะครับมันโดน CC ของไอ้เน็ต จะได้นะ Joker เขา ได้มังกรไปเฉย เฮ้ยเฮ้ยเมดมา สวยอยู่ครับ เมื่อกี้ Joker ulti พลาดนะครับ ulti กลับหลังนะ แล้วมัน ผิดที่ผิดทางไปหน่อย ไม่ได้ปะเอาถอยถอยถอย
ถอย
เฮ้ยเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะเพื่อนใจะเย็น แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โฟลินติโน่รอดักอยู่ไหม เราพลาดนะครับ ไอ้มันบวกกันแล้วต้องไปช่วยก่อนกำลังไปเพื่อน เราไม่รอเลยนะ โฟลินติโน่จะห้าวครับ ถ้าเราไม่มาเนี่ยจะตายนะเมื่อกี้ เฮ้ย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 เข้าลึกไปหรือเปล่าเพื่อนลึกเกินไปหรือเปล่าอ๋อตีไม่ถึง เฮ้ยเอ้ยอย่าบอกนะว่ารอด โอ้ยเสียดาย โอ้โห ย้อนเพื่อนย้อนโอเคอ๋อย้อนเก็บงานได้อยู่ครับ นี่นะเฮ้ยมวยมามันไต่เข้าป้อม ย้อนยังเก็บงานได้อยู่นะโอเคนะครับ เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะแป๊บนึง Joker บน ได้หรือเปล่า กลับแล้วนะ เราต้องไปเน้น Joker หน่อยละครับ ไม่ได้เข้า Joker เลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายนะอย่างนี้โอ้โหมันรับไม่ทัน เอาตัวนี้แทนกันละกัน ได้เปล่า มันอยู่ในป้อมเลยนะ เฮ้ยเอาเปล่าไม่มี ulti ไม่ได้นะผมว่า ผมไม่มี ulti นี่แหละ ไม่ถึงอยู่นะ เข้าไม่ได้ ขอละกันขอบัฟละกัน เฮ้ยเฮ้ยเอาเรียบร้อยครับ มีวีล่าสตัน เพราะว่า Joker เนี่ยจะแพ้ mage มากเลยนะครับ อ้าวเฮ้ยอยู่นี่ได้ไงเนี่ย โอ้เยอะนะเยอะนะเพื่อนเราเยอะนะ อ้าวเฮ้ยสไลด์ติดคือแล้วโอ้ยเขินเลยเนี่ย ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวขอฟาร์มก่อน อ้าวโฟเรนติโน่รอ
Your team has destroyed a tower.
บวกแล้วครับไม่รอเพื่อนเลยนะ
An enemy has been defeated.
ยังฆ่าได้อยู่โอเค ฆ่าเพื่อน มาหน่อยมาหน่อยมาช่วยหน่อย
Your tower has been destroyed.
เพื่อนเราลงมาล่างแล้วนะครับ แต่ว่าโฟเรนติโน่ยังไม่ขึ้นไปนะป้อมแตกไปแล้ว
โจมตี
ขอฟาร์มแป๊บนึง เฮ้ย มาเปล่าโอ้ยมันเห็น รู้ได้ไงเนี่ย มันเช็คยา ดักโอ้เดี๋ยวมันเหมือนมันรู้เลยเนี่ย น่าจะเช็คยาแล้วครับ อ๋อ แรดนี่อะไรนักหนาเนี่ย
ถอย
Shut down.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปล่า ดักอยู่นะผมไม่เคยผ่านมา
ถอย
กำลังไปเพื่อนถอยก่อน ได้อยู่ได้อยู่นะ
An enemy has been defeated.
อ๋อ ตามไม่ทันนะครับ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยอยู่เพื่อนมาช่วยอยู่
An ally has been defeated.
โอเค
An enemy has been defeated.
มาเปล่ามาเปล่า เฮ้ยแรดมาแรดมา
Double kill.
อุ้ยยังได้อยู่นะ เก็บไปแล้ว อ๋อ Joker ไหลบ้านนะครับ
An ally has been defeated.
แครี่กลับมากันนะดีนะไม่งั้น แตกแน่นอนครับ ล่างเพื่อนล่าง กันหน่อยเร็ว กำลังไป บวกได้ไหม ไปแล้วนะ
Your tower has been destroyed.
อ่านว่าถึงเปล่า ฟอร์มมันยังไม่แตกเลยครับ
รีบไปกันป้อมก่อน
กลับมาฟาร์มดีกว่าไอ้ Joker นี่มึงเอาอีกแล้วนะ ไม่เป็นไรนะครับ เมเราขึ้นไปกันอยู่
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ยังไง Joker มันก็แพ้ mage อยู่แล้วครับเห็นไหมโดน combo ชุดเดียวตายแล้ว
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ดันเลยนะ รอดักเฮ้ยแรด แรดนี่มันเช็คทุกหย่อมหญ้าเลยเหรอเนี่ย กลับมาฟาร์มก่อนนะครับไม่มีอะไร ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ตอนนี้สกอร์เรายังไม่ค่อยเยอะนะ เรียกได้ว่าลาดไม่ได้นั่นเอง มา เพื่อนจะบวกแล้วครับ
An enemy has been defeated.
ฆ่าได้ด้วยนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องกลับไปช่วยเพื่อนก่อนแล้ว
Enemy double kill.
เฮ้ยถอยดีเรียบร้อย
Enemy triple kill.
เราเปิดมังกรไงแล้วเพื่อนบวก แรดนี่มึง เอ้ยว่ายังไงเพื่อนหลุดมาตัวเดียวอย่างนี้ว่ายังไงล่ะเรียบร้อย
Onslaught.
แรดนี่มึงเอาเรื่องนะครับ จะเอาเราเลย มันตีฟิกด้วยนะ ไม่ค่อยแรงนะครับเขาไม่ได้ใช้ skill 2เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่หญ้านี้เพื่อนมาหน่อย มันอยู่หญ้าบนเนี้ย เอาโผล่มาแล้วก็ ulti เรียบร้อยครับ รีบ ulti เลยนะไม่งั้นเขาก็โดนก่อหัวนะครับเลือดเราน้อยด้วยเดี๋ยวเราก็อาจจะตายได้ มาเปล่ามาเปล่าเฮ้ยเอ็นเน็ตเลือดน้อยนะ เฮ้ยเขายาเปล่า มาช่วยกันก่อนเรียบร้อยครับ เฮ้ยถอยก่อน ถอยไม่ทันแล้ว
Ultimate ยังไม่พร้อม
แทงอันตีเอ้ยไม่ทัน โอ้โหเสียดายที่ชัตดาวไปเลยนะครับ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเป็นไรนะ
ถอย
เฮ้ยกำลังมาเพื่อน
An enemy has been defeated.
ตี เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งตัวเฮ้ยจะตายแล้วโอ้โหยอนตีแรงมากเลยครับ บอกแล้วยอนหลังเกม ยังโหดอยู่นะครับ โอ้ทีมเข้าตายหมดอย่างนี้น่าจะจบแล้วครับ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรละ ตีบ้านทีคิวไป ยอนแล้วก็พลิกออกมา ไว้เกมหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Victory!